โพดแล้วโพดแล้วโพดแล้ว
อะไรอีก อะไรอีก
ทั้งแพงเหล้าแพงเบียร์แม่มึงโพดโพดแท้เนาะ โอ้ยแผนกปลดกับปลดบักลาเอาปลดปลดปลด
สุดยอดเลยเนาะ เอ็ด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 
เอาเอา
ถ้าพอแล้วลุ่นซอยได้เด้อ
เอาเอา
ลุงตู่เอาแฮะ
เอา <laughs>
แหม
เอาเดี๋ยวลุงโจกับมาเดี๋ยวลุงโจสิมาตึกแขได้บัดนี้ เอาตึกแข่งกันมึงดู
โอ้ลุงตู่เชือกทำไมเป็นเงี้ย ฮะ เป็นน้ำยังเนี่ย
เป็นน้ำแหบ่คือเป็นน้ำข้น
ของแห้งมาถึงดี
ได้จักตัวได้จักตัว
แสดงว่าแห้ง
โอ้ยท่าอุ้มมาไหม
แสดงว่าแห้งมาถึงมันว่าเมื่อกี้
เออ ท่าอุ้มมาแม่บ่เป็นตาได้หลายตัว
<laughs>
โอ้
มารอลุ้นกันครับที่หอบปากยังขี่ว่าดี
เอาลงนี่
อุ้
จังว่ากัน
ย
โอ้ยพี่น้องตั้ง 700กว่า
จังว่ากัน
โอ้ย
ท่านนี่ไหม
เออโอ้ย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 
เดี๋ยว
เอาเอาเอา เอาปลดปลดปลด
มาเบิ่งกันครับว่าในแหนี่เป็นยังไง
มาจ้ะเอากัน
ได้หลายได้หลาย
โอ้
โอ้ยบาทแรกมันถืออยู่
ถือว่าผ่านอยู่ครับผ่านอยู่
ย ได้สองตัว
เอา ครับ สองตัวได้หลายตัวอยู่หาหกตัวเด้
ใส่ล่ะ
นั่น
นี่
มันก็ถือว่าถืออยู่ บาทแรกบาทแรกบาทแรก
โอ้ยปลายังดิ ปลายังดิ
ปลาหิน
โอ้ย
ป
ปลาขาวตะเพียน
ลาพี่น้องแปรพันบ่เด้
เอามา รุ่นนะครับว่า
ไปไหมตัวใหญ่ที่หลังแต้มเลย
ไปเอาแหใหญ่มา แหใหญ่มา เดี๋ยวพาไปเอาปลาใหญ่
เอาแค่ดอยให้ใหญ่เร็วบุญ
เอาเสียเบิ้งสิกินปลาใหญ่เบิ้งประมาณ เดี๋ยวอีกบาทนึงเดี๋ยว
ครับ
เอาเอา
มารอรุ่นอีกบาทนึงครับพี่น้องทั้ง
เจ้าจะไปเบิ้งแห
734ท่านนะครับมารอรุ่นนะครับ มื้อนี้
ยัง
มามวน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 
เราสิเอาคนดี ครับ
เอามวนน้ำกันพ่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 นเห็นว่าพุ่นอ่ะ
คุณแม่ก็มา คุณแม่ก็มาเบิ้ง
คุณโอ
โบ้
ยบางพี่น้องนะเจ้า
ยคือได้หลายเถอะวะ
โอ้ย
หน้าบ้านคุณแม่โดยตรงเมื่อมันเลี้ยวไปไหม
โพดโพดบักโพดบักพูดแบบหน้าบ้านคอยพี่น้องเห็นว่าพุ่น
หลานชายไม่ใช่ภาพ
แค่หอม
ตอบหมอบแตบแมบอยู่พุ่นศาลาบ้านแม่สุภาพเด่น
หลานชายไม่ใช่ภาพ
โอ้ยพี่น้องทั้ง
เอ อ ปาดเบิ่งนู่น
743ท่านนะครับ มาเบิ่ง
ผู้ใดก็ได้พี่น้อง
ครับผม
พูดแล้วพูดแล้วพูดแล้ว
เอาแหใหญ่บ่ไปเลย
ถือว่า
เดี๋ยวบาทเดียวกันบาทนี้ก่อน
อุดมสมบูรณ์
บ่
ลองบาทนี้
ที่ให้เล่าขึ้น
ปาด
ลองเบิ่งดูดิ
น้ำมาแห้งที่ท่วมหน้าบ้านคุณแม่แล้วค่ะ
เดี๋ยวพาไปกินปลานี้
มันจะท่วมหน้าบ้านคุณแม่แล้วน้ำนั่นน่ะ
ตอนนี้น้ำฮอดใช่แล้วแม่
รับประกันว่าเพียง
น้ำฮอดศาลาเรา
ฮอดศาลาเรา
แค่
ศาลาหน้าบ้านปู่ย่าข่อยเรา
เอามาเลย
แม
แต่ตอน่นี้กำลังล้นสะพานทางคุณอยู่
เอาจะวานอยู่ดิแม่
มีมึง
โอ้
ปวดแล้วปวดแล้ว
ล้นสะพาน
เอา
ปวดแล้ว
ทางนั้นเขามันไกลครับ
เห็นจังได๋สิผมหาเงินพันเฮาอ่อน
ตอนนี้
นี่แล้ว
มาเบิ่งเอาเด้อวันนี้
โอ้ย
ฮะ เงินพันนี่
โอ้ย ตัวใหญ่ไม่มีคนซื้อดี ตัวใหญ่ไม่กิน <laughs> ที่ไปพูดเขาหอมไม่แล้วไง
พูดอ่ะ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 
มันกัน
เออ
เอาลุ้นพอลุ้น พุ่น
เอาลูกตัวเขา
นะ
อันนี้กับหวานเจ้าของคนหวานเมื่อกี้นี่
แสดงว่าแหมันเหี่ยว
พุ่นน่ะ ว้ายได้ตัวบักใหญ่เลยนั่น
เอา
ตัวบักใหญ่เลย
ลูกตัวจับได้เลย เอาปลาทำไม เอาไปรู้จักเขา
โอ้เจ้ากันพ่อมัน นี่
โอ้ตัวบักใหญ่แม่ไข่พร้อม
จำ
ห่างมันหลอดตาไหล
ยกขึ้นยก
เออตาบอดเฮ้ยตาบอดมานะ นั่นไม่สองขาง
เอาผู้ปลดกับปลดผู้ตึกกับตึกบาดนี่
ฮะ
โพดแล้วโพดแล้วโพดแล้ว โพดพ่อบักหม้อบักแตง
เอา คุณยาย
ผู้ใหญ่บ้าน
ประเทศสี่บ่
เอาให้ผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อเห็นว่าเปลี่ยนเรื่องกัน
ผู้ใหญ่สวัสดี
ให้ผู้ใหญ่บ้านมาตึกบังดู
เดี๋ยว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้ใหญ่บ้าน
เดี๋ยวถามผู้ใหญ่ก่อน
ผู้ใหญ่บ้านนี่กับผู้ใหญ่บ้านนั่นตึกบังดูเอา
ประเทศสี่บ่
มา
เอาเห็น
ลองเบิ่งดู
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่
บ้านมาเปลี่ยนมีแต่ห้าวอย่างเดียว
อ๋อ
เจ้าของผู้ดูแลพื้นที่ เปิดปิดฤดูกาลหมอลำแล้วก็ปลาต้อยลาบก้อยมา
ต้อยลาบก้อยกับตึกว่าเป็น
สวัสดีครับ
ไม่ได้กินเป็น
ตึกเป็นบ่
บอมีแต่ห้าวห้าวเป็น
มีแต่ห้าวโอ้ย
เอาผู้บ้านมาไหนโตผู้บ้านไหนโต
ห้าวอย่างเดียวเป็นบ่ โอ้
แต่วัน ขนาดวันที่ออกมาน้ำเลยว่าลูกโจกับที่มาเนาะ
ตามไม้
ออกมาแล้วบ่แม่นเราเข้าไปบางหันติอำนาจบางแม่มาเนี่ย
ผู้ใด น่าน่ะแม่นคุยกับผมหันลาบันนี้ว่า
เดี๋ยวก็ออกมาอีก
ไปชาร์จโทรศัพท์เบิดแบต
ว่าซะเหมือดเวท
แม่นคนมุ้ยไฟโอ้ย
โอ้ ยเนาะ <laughs>
ไฟเหมิดไฟหมอด
ไฟเหมือดว่าติไฟเหมือด อีก4 นาทีลุงตู่เดี๋ยวค่อยลง โหลดหรือยัง มันมีไหมล่ะมันมีเลยถ้าไม่มีก็ไปชาร์จอยู่ในรถอ่ะ อันนี้เดี๋ยวให้มันอีก4 นาที โหลดทุกคลิปเลยนะ
ไอ้นี่
โหลดทุกคลิปเลย โหลดไปเรื่อยๆโหลดไปเรื่อยๆ
เอาไปนี่
โอ้พี่น้องมวนมวนมวน โพดโพบักโม่บักแตงเอาจวดจวดจวด เอาเบิ้งวิทูลบัดนี้ วิทูลสิได้เอาวิทูล
เอา
เอาเบิ้งวิทูลสายจวดดูบัดนี้เอา วิทูลสายจวดเอา
โอ้ยบักบัดผมนี่หวานแท้ของแท้ ตึกสอดแยงมันตึกเลยตึกแหสอดแยง โอ้ย มาพี่มาพี่มาพี่ มาพี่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  ดูบักบัดผมอะไรนะ2-1 2-1นี่เลย
เอาจวดจ้าดฟาดบึ้ม เอาวิทูลจวดเลย
ของแท้เลยลูก
เอาว่านแหแตกบ่วิทูลนั่นน่ะ โอ้
เอาแม่เอาเลยเรื่อง
เอาจวดจ้าดฟาดบึ้มเอา โอ้ โอ้ยหอดบ่แตก ว่านแหหอดบ่แตกไป <laughs> ไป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  เอาผู้ยกสะดุ้งกันสะดุ้งเอาปานเอื้องบัดนี้ พูดแล้วพูดแล้วพูดแล้ว น้ำมาหลายก้อนหมูน้ำมาหลายก็เก่าเด้อบาดนี้ น้ำมาแห้งก็เก่าเด้ เอามาอีกแล้วนั่นมาอีกแล้ว เออ เราหมานไหม หมานสุเทีย
เอาวิจารณ์รับนี่แม่ พี่น้องก็ได้อยู่ได้กินได้ทำมาหากินเนาะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วอุ้ยผู้หมานกับหมานหลาย
บอมัน
ผู้หมานกับหมานเนาะ
โอเคมันบ่แม่น
สูบบัตรมาเลย
มันแม่สั่งท้องสบ
สูบบัตรมาเลยแล้วนึงเนี่ย
เออนี่แหม่นี่แหม่ผู้ใหญ่บ้านเบิ่งตัวอย่างนั่นน่ะ
มันไปมันนี่
เออเบิ่งตัวอย่างดูผู้ใหญ่บ้าน
อีพอแล้วว่าปวดป่าจนตาได้เราพี่น้อง
ตายแล้วบาดนี้
สังทอง
เดียวสั่งท้องเนี่ยขอพิซซ่า
สังทองง้อปลาบ่
ยอกยอก
เอาผู้ใหญ่บ้านได้บ่เนี่ย
ไปทำกระซิบซอกซอกกระซิบ
ฮะเสี่ยวอะไรวะเสี่ยวอะไรวะ
เอาขอขายคนจะไม่คนจะบ้าน
ได้จักตัวบ่มีทวนได้จักตัวบ่ โอ้ยบ่ได้พ่อตัว
พอได้เอาขึ้นมาอยู่ไหม
เฮ้ยอะไรของใครตัวใหญ่ของใคร
ของไผ
ฟังเดี๋ยวมีตัวโตใหญ่ๆมานะ